สวัสดีค่ะทุกคนจากช่อง Sakun Amy นะคะ วันนี้จะมาเล่น วัวขากัน ซึ่งอัดคลิปไว้แต่นาน สิ้นเดือน <laughs> มาถึงวันที่8ฝากแผบใหม่ฟ้าบเนี่ย ฮีโร่ก็วัวขาก็ต้อง nerf อยู่ดี <laughs> อ่ะ เราจะมา ไปเล่นกันก่อนที่ ตอนนี้เริ่มจะ nerf แล้วนะคะอันนี้ยังไม่ nerf มาดูกัน <laughs> คือจะได้เล่นเกมสองเกม <laughs> โดน nerf เฉย เจอยีนิงเจอนี่น่าอันดับหนึ่ง เราจะเล่นสายนี่ ที่จริงคอมโบก็ ไปตรงคอมโบก็ เนี่ยตามสภาพ เอาให้บันเทิงแล้วกัน <laughs> ช่วงนี้
ยินดีต้อนรับสู่
ยังค่อนข้าง
ROV
ยากอยู่แล้วขึ้นยาก
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ก็ให้ข้าก่อน
5 วินาที
มาจะเล่นราคาพร้อมกับมาคู่ใจ <laughs> เราจะเล่นสายป่ากัน มาทีนี้ อ่ะ ฟาร์มเรื่องไหน เรื่องตัวไหนก็ได้
Can you hear your spirit crying out? Can you hear your spirit crying out?
นี่ เวลาฟาร์มพอสมควรในนี้
Be enveloped in darkness.
นี่โลก็เป็นอดิกเหรอ
Can you hear your spirit?
ไม่มีตัวยืนเลยอ่ะ ขอเวลาฟาร์มก่อนแล้วกัน อ่ะมา <laughs> ฟาร์มจึงเสร็จแล้ว <laughs> เมื่อกี้ก็ตายอยู่เนี่ย
Be enveloped in darkness.
อันนี้เป็นคลิป เดือนที่แล้วนะยังไม่ได้
Hear your spirit crying out.
เลือกอะไร
A blue team tower has been destroyed.
อัดไว้ตั้งนานกว่าจะทำเสร็จ
Hear your spirit crying out.
อ่ะลอง เดี๋ยว ทำไมตีแรงจัง <laughs> ยังไม่ได้ขี่มาเลย
Hear your spirit crying out.
ตีอะไรจังเนี่ย
Has been defeated.
ตามทำมีของเรา เราจะไปกลับไปฟาร์มก่อน
Can you hear your spirit crying out?
แล้วก็ไอ้ skill หนึ่งสร้างความโจมตีก็
Spirit crying out?
หายไปก็ 30% อยู่ในเนี่ย stun 0.75 วิ อันนี้กลายเป็น 0.5 วิเนี่ย
Be enveloped in darkness.
ไปเจออีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยทำไม stun โคตรนาน
Be enveloped in darkness.
ของการขี่ม้ามาแล้ว
Ultimate. A blue team tower has been destroyed.
ต้อง ให้โซนได้ก่อน มาขโมยปั๊บ
A blue team tower has been destroyed.
ซึ่ง มันก็ไม่ใช่ ปัญหาเราหรอก เราทำเดินเกมมากกว่า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Can you hear your spirit crying out?
มันก็แรงอยู่นะเนี่ย เราจะไม่ได้อยากไปแย่งมัน
Can you hear your spirit crying out?
Dark Slayer has been defeated.
อ๋อ
A blue team tower has been destroyed.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สตางค์โคตรนานไม่ทำอะไรเลย
Shut down.
เมธถือเอาเรื่อง
Can you hear your spirit
กลับไปฟาร์มทำนี่ ก่อน
A blue team tower has been destroyed.
crying out?
Ultimate.
ปล่อยเพื่อนไปเล่นไปก่อนนะ
Can you hear your spirit crying out?
A blue team tower has been destroyed.
Hear your spirit crying out?
Onslaught.
Can you hear your spirit crying out?
ต่อไป ช่วงนี้มีอะไรฟาร์มไปก่อน
Can you hear your spirit crying out?
เก็บผิด หนุ่มก็ฝั่งอะไรกันเนี่ย
Be enveloped in darkness.
เนี่ย เดนไดมอนด์จะเป็นอย่างนี้
Be enveloped in darkness.
เราจะเจอทีหลายตัวที่แก้ทางกันเนี่ย
Can you hear your spirit crying out?
ดูดิสตาร์เนี่ย <laughs> กว่าจะหนีหนียากอยู่
Can you hear your spirit crying out?
A red team tower has been destroyed.
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอยู่เนี่ย
A red team tower has been destroyed. Bloodbath. Double kill.
Be enveloped in darkness. Can you hear your spirit crying out?
ขอชื่นชมไอ้ลิงฝั่งเรานะซุนโคตรเนียจริงๆ
Can you hear your spirit crying out? Can you hear your spirit crying out?
ซุนเนียจริง
Can you hear your spirit crying out?
ไม่ค่อยมีอะไรเก็บออบเจกต์เท่าไหร่ก็ให้ยังดังคิดคนไปชอบมันดังคิดเนี่ยนี่สำคัญ
Shut down.
Be enveloped in darkness.
อย่าขาค้างอย่าไปพูดต่อหน้า
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ทีนี้ก็มาแรงอยู่เนี่ย
Can you hear your spirit crying out?
เรามาดูแรกกันจะได้ไหม
Ultimate. Shut down. Ultimate.
Can you hear your spirit crying out?
สองคนเลย ดูกว่าจะตีมาตาย
Double kill.
ตัวนี้ นะ ระวังเดินทะลุไม่สนใจโลกเดินทะลุ
Triple kill.
ไม่สนใจ
Quad kill.
ไปเล่นที่บ้าน
Aced.
ดิงได้ว่าคิว แต่เราแย่งเฉย ขอเชิญชมว่าดิง เรียนจัดจริงนะ โอเคค่ะ เอาสวัสดีก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ก็กดไปนะจ๊ะ มา เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ